สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะผลกระทบที่เจอกับคนที่หาเช้ากินค่ำหลายอาชีพหลายงานตกงานกันบ้างรายได้ก็หดหายขาดมือกันบ้างคุณผู้ชมค่ะเข้าใจจริงๆหลายคนเจอแบบนี้ส่งกำลังใจให้นะคะแต่เอ๊ะเงินหมด ไม่มีใช้บอแบภาษาเหนือเนี่ยเขาอู้กำเมืองกันว่าจะใดเนาะเดี๋ยวภาษาถิ่นบ้านเราวันนี้มาบอกกันนะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะไปดูกันที่ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ค่ะภาคอีสานอากาศหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะภาคใต้มีอากาศเย็นกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราเอ๊ะคำว่าเงินหมดเนี่ยภาษาเหนือเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาพี่เจมส์ชมพูนุช
รายได้หดหรือว่าเงินหมด ถ้าเป็นภาษาเหนือหรือว่าคำเมืองก็คือตังวิทอย่างเช่นโควิดมันน่ากลัวเต้าตังวิทนั่นก็หมายถึงว่าโควิดไม่น่ากลัวไอ้ที่น่ากลัวกว่าก็คือเงินไม่มีในกระเป๋านี่แหละค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์ชมพูนุชนะคะได้เรียนรู้ภาษาเหนืออีกหนึ่งภาษาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ส่งกำลังใจให้ทุกคนและเชื่อว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างแน่นอนนะคะที่ขัดสนเนี่ยเพราะเงินมันหมดแต่ที่เศร้าสลดเพราะเธอหมดใจปาติทุหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ